สวัสดีค่ะพี่นาดาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้ำอิงค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาวาดรูป อี พี ที่แรก อี พี ที่หนึ่งนะคะ อี พี แรกเลย แล้วก็อันนี้คือกระดาษเปล่านะคะ กระดาษ เอ สี่ นะ ยังไม่มีอะไรวาดนะคะ
วันนี้เราก็จะมาวาดรูปอะไรกันคะ
วันนี้เราก็จะมาวาดรูปธรรมชาติกันค่ะ แล้วก็ใครตกแต่งได้สวยเนี่ย เราจะให้แม่โหวตนะคะ แล้วก็ส่งไปให้พ่อโหวตเพราะว่าพ่ออยู่ลำปาง พ่อไม่ได้กลับนะคะ เดี๋ยวพ่อจะกลับวันนี้
ตอน
ตอนเย็น
ตอนคืน ตอนกลางคืน
เออ นั่นแหละ แล้วแม่กลับเมื่อวานตอนกลางคืนนะคะ แม่มาก่อนพ่อ โอเคนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามา เริ่มวาดรูปกันนะ
ค่ะ ไปกันเลย
น้องเล่นหนังปะ
ในนั่ง
อ่ะใครอยากมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งทับกางเกงพี่
อ่ะใครไปไหน
มาทุกคนนะคะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตอนเสร็จเลยไหม
ค่ะคลิปนี้คลิปสั้นๆนะ
กำลังสองนาทีนะคะมา เดี๋ยวเรามา เดี๋ยว โอ้ย ขอโทษ <laughs> ต้องขอโทษทีค่ะ ก็คือ ใครได้คะแนนเยอะที่สุดนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ เราก็จะทำตามใจผู้ชนะหนึ่งวันเลยค่ะก็คือ
เล่นไรก็ต้องตามผู้ชนะ
ก็คืออีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้คือคลิปหนึ่ง โอเคนะคะ ขอตัวไปวาดภาพแป๊บหนึ่งนะคะโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็วาดภาพเป็น
และภาพสิ่งที่
ที่
เรียบร้อยแล้
เรียบร้อยแล้
ว
ว คือเรายังไม่ได้ระบายก็ขอโทษทีนะคะ ก็คือพี่ยังไม่ได้กินข้าวตรงนี้ เก้าโมงแล้วค่ะ นี่ รีบๆหน่อย นี่นะคะ ของพี่ก็เป็นแบบนี้นี่ สวย เห็นไหม ชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่เหมือนเดิม
ของพี่
นี่นะคะ ธรรมชาติของพี่มี
มิน
มีน้ำ มีคน มีดอกไม้ มีไอศกรีม มีก้อนเมฆ พระอาทิตย์ มีนกด้วย มีต้นไม้ มีหญ้า ประมาณนี้นะคะ ใครชอบของพี่ก็โหวตหนึ่งมาด้วยนะ โหวตหนึ่งมาเลย ไอ้น้องเก็บไว้ตรงนู้นให้ทีมงานเก็บ
ทีมงานเก็บค่ะ
โอเคนะคะ ต่อไปเป็นของน้องนะคะ นี่ น้องทำเหมือนพี่หมดเลย แต่ว่าคนละสไตล์กันนะคะ นี่ คนละที่คนละทางกันนะ
ตรงนี้ตรงนี้หนูเขียนว่าทางเดินนี่ค่ะ
น้องก็เขียนชื่อด้วยไหน นี่ไง เด็กหญิงปัญญาพร โอเคนะคะ ใครชอบของน้องนะ โหวตส่งมาด้วย โอเคนะคะ คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe
ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้
นะคะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย